วัสดีครับมา มา สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ครับทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอในช่วงนี้ก็คือช่องศรัทธาปาฎิหาริย์นะครับคำเตือนไม่รับชมเพื่อความบันเทิงครับการพนันเป็นสิ่งผิดทางกฎหมาย ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ คลิปนี้คลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เนาะพรุ่งนี้สรุปสามตัวบนดีกว่า ในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะลอตเตอรี่นะครับสามตัวร้อยสิบหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ พรุ่งนี้นะอืม <coughs> นี่คือการวิเคราะห์ เลขมงคลฮานอยประจำวันที่เจ็ดนะครับแน่นอนเรามาดูวันที่หกก่อนเข้าหรือเปล่าไม่รู้ผมยังไม่ได้ดูเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้เลยนะ มามาตามที่เรา เขียนหรือเปล่านะฮะ ดูผลก่อน ห้าโมง สองสามหนึ่ง หนึ่งสามพอออกก็ออกเยอะนะหนึ่งสามสามหนึ่งเนี่ย เจ็ด เก้าสี่ หกเก้าโอ้ย เจ็ดเก้าสี่หกเก้าศูนย์สี่ศูนย์ สี่ เจ็ด ไม่มีเลขห้ากับเลขสอง นะครับ อ่ะดูในโพสต์ชุมชนก่อน <coughs> โพสต์ชุมชนตัวไหน โพสต์ชุมชนเด่นห้าโอ้พระเจ้าช่วย <laughs> โอ้ยนะฮะ เออขออนุญาตถามนะครับมีสมาชิกตั้งแต่ระดับกลางไหมครับ ถ้าไม่มีผมจะไม่ได้ถ่ายลงให้นะครับ นะครับ ถ้ามีผมถึงจะถ่ายลงให้เพราะว่าสมาชิกระดับกลางเนี่ยผมจะถ่ายเป็นรูปแบบนี้ลงให้เลยนะครับอืม นี่แหละวัน เขาเรียกว่า วันเสาร์อาทิตย์เนาะให้ดูเพื่อความบันเทิงกันนะครับอย่าอันนี้มากนะครับวันเสาร์อาทิตย์อืม ไม่มาเลยในโพสต์ชุมชนเรา มา ดูในนี้ครับ ห้าโมงครับสองสามหนึ่งหนึ่งสามไม่มีนะครับมีแต่เลขสอง นี่ครับ มีแต่เลขสอง แต่เป็นหลักร้อยนู่นนะครับหกโมงครับเจ็ดเก้าสี่หกเก้า ไม่มีเก้าสี่ก็ไม่มีหกเก้าก็ไม่มีแหม เก้าศูนย์เก้าสองเก้าแปด โอ้หนึ่งทุ่มศูนย์สี่ศูนย์สี่เจ็ด อะไรพออย่างนี้มาซะเยอะเลย ไม่มีสี่ศูนย์อีกว้ายมาติดตัวเด่น อ่า พรุ่งนี้ก็น่ากลัวอีกเหมือนเดิม นี่ ผมคิดว่าจะมีเลขพี่น้องครับผมจะเกาะเลขพี่น้องไว้ ผมคิดว่าจะมีเลขพี่น้องจริงทุกคนรอดูนะ วันที่เจ็ด เพราะว่า วันที่หกเนี่ยเรียงแล้วใช่ไหมไม่แน่นะครับ ผมว่ามีพี่น้องนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ว่าจะเป็นเท่านี้ครับโชคดีทุกคนทุกท่านครับขอบคุณสวัสดีครับ